ตอนนี้หอยลงป่าโนบุบะลงอยู่ใส่ตอนนี้เป็นเวลาสร้ามซีมือผ่านมาทุกคนมื่อวานนี้ตอนนี้พ่นกระสุตกครับนอนใช้เล้มะเล่งอยู่เนาะโอ้ผ่ามือขึ้นเลยได้ครัคตบตอนนบ้นอนกับบุีญ์พ่นลงป่ามาโอ้สซด์เด็ดมาต้นองหาเห็ดบอลนนทุกคนเห็ดบอลดีดีพ่นพ่นกระสุ ເຮົາມາດີແລ້ คือต้นนี้เท่าไรบวรพนเลยทุกคนเขาแป้งเมื่อกี้เนาะทางบวรพนเมื่อกี้นี่เมื่อแรกเขาเจะนนอนอยู่วันนี้ก่อนนะทุกคนบืนเสาจึงไปต่อสอกหาเขื่อนจะเขาลงมาทางไหนตบยุ่นมะจะ,ะเสรียละเอาเดี๋ยวไปให้เรากินกันทุกคนเฮ้ยทุกคน เน่ากินเห้องเน่ากินจังหอยกับมือหนึ่งข่าบหนึ่งข่าบหนึ่งมะคามทุกคนเขาจะมารังไฟจีมขคามทุกคนเขาจะพุ่นใหม่ทุกคนเนาะเอาไปทูกันเพื่เกิดไฟแล้วจีจีมขคามทุกคนอีโจ๊ะเราจะเกิดไฟทุกคนเดี๋ยวหลนี้จะมาบุหรุเดี๋ยวเอาไปตองใั่ ลวนคนุหรืพวกเราเขาจะตีบักข้าวเหมือนทุกคนจีบข้าวข้าวเหมอนทุกคนเขาจะจีมันจีจัะหาวันให้มันสุกเสริมสุกมันกรอบเลยตอนนี้เขาก็จีบักข้าวสุกแล้วเนาะ ยี๋ยวส้มากินครับพราะัออนหิวเขออว้ามาแล้วแต่มางไ้กเหนียวกานกินเพราะที่กองสิมันเหมือนน้องมันชีแสะทำไงนี่ชีวานทำไง เขาเลยกินมะขา,ามเป็นทีเรียบร้อยนะเนาะซึ่งท่านได้อิ่มครับเขาสิไปหาอีกแนเอาใหม่กินคนห้องห้าเน่ากินกวนก,กว่อนอื่นสมปลาลงตึบนายไปหาใส่เดี๋ยวป้าอ้เขาเห็นน่ากินหรืคน เขาจะกินมันมาทั้งซีวิตเผื่อการอยู่รอบห้อ,หองเฮึฮึขม